สวัสดีตอนสายๆครับผมวันนี้ผมมาที่จังหวัดพิจิตรมาดูที่ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วครับระบบโซลาร์เซลล์แบบบ้านๆที่ผมใช้อยู่พอดี FC จาก คลิป YouTube ที่ผมลงไว้ ติดต่อมาให้มาดูนะครับคือมาให้คำปรึกษาวิธีการติดตั้งแบบไหนนะครับวันนี้ก็มาดูสถานที่ ที่บึงนารางนะครับวันนี้ ก็มาดูสถานที่ว่าจะวางแผงได้ไหมครับเห็นหลังคาแล้วก็สวยครับผม เพราะว่าได้ได้ไฟตั้งแต่เช้ายันบ่ายแล้วครับ ตรงนี้เหมาะครับผม
นะ
ตรงนี้เหมาะเพราะมันได้มันมันได้ไฟอยู่ แต่ก็จะมีผลจากไอ อันนี้ครับต้นไม้นิดนึง
อืม
ในช่วงในช่วงสายๆแต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายๆนี่สบายครับ ได้ไฟเต็มที่
โอ้ในไฟเกือบห้าโมงเย็นนะ
ครับผมตอนนี้ก็ดู
ตอนแรก ไม่ได้เย็นมาก
เนี่ยอากาศแบบนี้ แผง mono half cell ชาร์จชาร์จแบบได้ดีเลยอะ
อ๋อ
mono half cell ชอบอากาศแบบ ครึ้มๆแดดเขาเรียกแดดดำอะไม่ร้อนมากเกินไป เพราะว่า half cell มันดีอย่างถ้าไอเงาบังแบบนี้ครับ
อืม
มันไม่มีผล
อ๋อ
แต่ถ้าเป็น mono ธรรมดาคือบังแล้ววืบเลย
โอ้
แต่ถ้าเป็น half cell นี่สบาย
แต่นี่ไอ้ที่มึนเนี่ยเห็นไหมล่ะมันคือพื้นที่มันเยอะไงเขาจะ
ครับผม
พื้นที่มันเยอะว่าโอ้โหจะเอาไงวะเนี่ย
ก็คือ ตรงนี้ครับวางวางตรงเนี้ย ช่องช่องนี้มันจะได้พอดีหนึ่งมันไม่เดินสายไกลด้วย
อืม
แล้วก็ถ้าเป็น อินเวอร์เตอร์เอาไว้ข้างหลังผมว่าเหมาะนะ
ก็ถ้าวางตรงนี้ใช่ไหมล่ะ อินเวอร์เตอร์ที่ที่คิดไว้นะ
ครับผม
เพราะว่ามันจะใช้ไฟตรงนู้นเป็นหลัก
ครับ คืออินเวอร์เตอร์วางไว้หลังวางไว้ข้างหลังแล้วเราก็เดินสายไปครับ
ได้ใช่ไหม
ได้ครับผมก็คือไม่ให้ไม่ให้อินเวอร์เตอร์กับ MPPT เนี่ยมันอยู่ไกลจากแผงมากเกินไป เพราะว่ากำลังไฟที่เราเดินสายมามันจะตกครับ
อืมถ้าถ้างั้นก็ต้องตรงนี้
ได้ครับผมเอาที่มันไม่โดนฝนมันไม่เปียกน้ำครับได้
ถ้างั้นถ้างั้นก็ต้องเอาแบบนี้ แต่ว่าเอาใกล้แผงนะ
ครับผม
เอาใกล้แผงก็ต้องแถบนี้แต่นี่ไฟนี่เราเดินยาวได้ใช่ไหมล่ะ
ครับตรงตรงนี้ได้ ได้ครับผม
อ๋อ
แค่ระบบโซลาร์เซลล์ก็คือมันต้องมี สายสายที่มาจากแผงเนี่ยไม่ให้ยาวเกินไป เพราะว่ากระแสชาร์จถ้ามันยาวเกินมันจะ drop ลง
อืม
แทนที่เราจะได้ไฟเยอะกลับได้ไฟน้อยลง ประสิทธิภาพมันก็จะลดลงนั่นเองแต่ไอเดินเดินสาย
เออ
เอ ซี จากอินเวอร์เตอร์ไปในบ้านเนี่ยไกลเท่าไหร่ก็ได้
ดังนั้นเราก็ไม่ไม่ ไม่จะไปจะต้องไปจำเขาไอ้คอน sumer ต่าง
ใช่ครับผมเราเดินสายต่างหากไปเลยว่าเราจะใช้จุดไหน
ๆไอ้คอน sumer นี่เราก็ไม่ต้องไปจำเขา
ไม่ต้องครับผม
เออแล้วก็คือเหมือนเดินเดินสายใหม่
ใช่ใช่ครับผม
สมมติจะมาใช้หม้อไฟฟ้าแล้วก็เดินมา
ใช่ใช่ครับผม
เต้านึงว่างั้นนะนะ
ใช่ครับผม
เออมันก็สะดวก
มันก็เหมือนว่าบ้านเรามีไฟฟ้าโซลาร์เซลล์กับไฟฟ้าไฟฟ้าบ้าน
ไฟฟ้า มีแหล่งผลิตสองสองที่
ถูกต้องครับผม
อืมก็มึนอยู่นานเหมือนกันเอ๊ะกูเอาไง
<laughs>
เออก็คือ จะมาจำเข้าก็ไอ้คอน sumer นะพูดถึงมันก็สะดวกแต่เวลา
ครับ
ถ้าแบบลูกเราอะไรไม่รู้เรื่องอะนะ
ใช่ใช่ถ้าคนใช้ไม่เป็นปัญหาเกิดครับ
เดี๋ยวเวลามันมีปัญหาเนี่ยมัน
เดี๋ยวไฟวิ่งชนกัน
มันมีปัญหาก็เดี๋ยวมันไม่รู้เรื่องกันเลยไม่รู้ระบบไฟอย่างไงอะไรไง
ครับ ครับ
ตู้แล้วต่อแยกนี่จบเลยเนี่ยเนาะ
ใช่ครับผมบ้านผมก็ต่อต่อแยกเอานะครับ ไม่ให้ยุ่งกัน
แบตแบตสองตัวที่ว่าสองหมื่นกว่าบาทนะนะ
ครับผม
สี่สิบแปดโวลต์นะเนาะ
ครับผม
อ๋อใช้แอร์ได้ได้คืนนึงเลยเหรอ
ได้ครับ
เออ ต่อตัวตัวนึงอะนะ
ครับครับผมแต่ถ้าเปิดเปิดทั้งคืนเนี่ยมันต้องสองมันต้องสี่ถาด
อ๋อ
มันสองร้อยแอมป์อันนั้นมันระบบสี่สิบแปดโวลต์สองถาดมันก็ร้อยแอมป์
อ๋อร้อยแอมป์
ครับผม แต่ถ้าหน้าฝน
ถาดถาดเมื่อกี่แอมป์อะ
ร้อยแอมป์ครับ ก็คือถ้าระบบสี่สิบแปดมันต้องมาอนุกรมกันให้ได้สี่สิบแปดโวลต์ก็คือยี่สิบสี่บวกยี่สิบสี่เป็นสี่สิบแปดเท่ากับร้อยแอมป์
อืมอืมอืม ครับ
แต่ถ้า
สองถาด
แต่ถ้าหน้าฝนเปิดแอร์หมื่นสอง
เอาถ้าเกิดสี่ถาดอะ
สี่ถาดก็จะได้สี่สิบแปดโวลต์สองร้อยแอมป์
ก็ต้องต้องมาอนุกรมกัน
ใช่ใช่ครับผมอนุกรมกัน
เป็นสองสอง string ไง
ใช่ครับก็จะเป็นยี่สิบสี่ยี่ยี่สี่บวกยี่สิบสี่ อ่าร้อยแอมป์มันก็จะได้อ่าใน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 ระบบสี่สิบแปดยี่สิบสี่หนึ่งร้อยแอมป์
ครับ
พออนุกรมปุ๊บได้หนึ่งร้อยแอมป์สี่สิบแปด
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเราสี่สี่ถาดก็คือ ยี่สิบสี่สี่ถาดก็จะได้สองร้อยแอมป์ในระบบสี่สิบแปดโวลต์
อืม
ถ้าสองร้อยแอมป์บอกว่าเอาอยู่ครับแอร์หนึ่งคืน
ก็สี่ถาดนะนะ
ครับผม
ตัวนึงว่างั้นนะนะ
ครับผม อันนั้นได้แน่เปิดได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน
เออต่อแยกนี้ก็ดีว่ะ แต่มันก็แต่แต่มันก็จะยุ่งเรื่องปลั๊กเรื่องอะไรเนี่ยนะ
บ้านผมว่าแยกเพราะว่ามัน มันก็เดินรอบเดียวครับปลั๊ก
พวกแอร์พวกอะไรก็ทำ
ใช่ครับผม
หลังเต่าอย่างช่างทำบ้านเนาะ
ใช่ครับผม
เห็นหิ้งพระก็เหมือนที่บ้านเลยเนี่ย บ้านก็มีอย่างนั้นนะพระประมาณนั้นแหละ
<laughs> อ๋อดีครับ
ประมาณที่เห็นในใน YouTube มาแหละ
ครับผม
โอ้ทั้งนั้นเราก็ต้องมาเตรียมเดินไอ้ไอ้ เดินไอ้สายไฟใหม่
อ่ะอันนั้นอันอันอันนั้นตุ๊กแกจริงหรือตุ๊กแกปลอมครับ
จริงเลยนะอันนั้นนะ
อันนั้นจริงเหรอเนี่ย
จริงเลยนะ
ตุ๊ก
คือปลั๊กไอ้ที่เราจะใช้อะเนาะ
ใช่ครับผม
เออ
จบเลย
มันมันไม่ได้ไม่ยุ่งกับเด็กด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
เด็กไม่รู้เรื่องอะไรไม่
คือไอ้ไอ้แบบเนี้ย มันไม่ต้องวุ่นวายว่าคนใช้เป็นหรือใช้ไม่เป็นเอาใช้ไปเลยถ้าไฟหมดมันก็สลับกันไฟฟ้าเลย
เออ
เราไม่ต้องยุ่งกับมันอะ พอเช้ามาปุ๊บสว่างมาปุ๊บชาร์จเลย ไม่ต้องยุ่งกับมันครับ
มายุ่งอยู่ตรงที่เราต้องเดินปลั๊กเนี่ยเนาะ
ใช่ครับผมก็รอบเดียวอะ เอาช่างมาเดินอ่าเดินปลั๊กไฟ เอ ซี เข้าไปใช้งานแค่นั้นเอง
เอ๊ะอย่างหลังเต่าเราต้องเป็นต้องทำนะไอ้ไอ้ปลั๊กคัทเอาท์อะ
ถ้าถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นครับ
เพราะว่าเพราะว่าอันนี้แบตไม่พอมันก็ดึงไฟ
ใช่ครับผมก็ผมบอกมีสองช้อยให้เลือกไงว่าถ้าเกิดเราอยากจะใช้ไฟสองทางคือใช้อ่าวันนี้อยากจะใช้เปิดแอร์
อืม
โดยการไฟฟ้าเราก็โยกไปที่หนึ่ง อ่าวันนี้เราอยากใช้โซลาร์เซลล์เราก็โยกมาที่หนึ่ง
ก็ใช้ เพราะเมื่อกี้ช่างนนท์บอกว่า แบตไม่พอมันก็ดึงไฟฟ้าใช้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม ก็ไม่ต้องติด
เราเราเราไม่ไม่จำเป็นหลังเต่าไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นครับ
เพราะว่าสมมติกลางคืน
ใช่ครับ
แบตมันไม่มีใช่ไหมมันก็ใช้มันก็ไฟฟ้ามันก็เข้ามาอยู่แล้ว
ครับ ถูกต้องครับผม
เออ โอ้ดังนั้นจะได้ไม่ไม่ต้องทำตรงนั้น จะได้
ก็จบเลย
จะได้ตัดมาเป็นไอ้
โอ้หกพันวัตต์นี่ผมบอกเลยว่า ใช้ได้แบบสบายอ่ะหกพันวัตต์เนี่ย มันอยู่ที่แผงแล้วก็แบตอย่างเดียว ว่าเราจะมีขุมทรัพย์พลังงานได้มากแค่ไหน เริ่มเอาเริ่มต้นที่หกแผงก่อนครับลองดูก่อน จะขยายระบบค่อยว่ากัน
อืม เขาขยายเติมได้ใช่ไหมไอ้ตู้หกพันวัตต์เนี่ยนะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมแต่ผมบอกเลยนะ
อ่า
ที่เขาบอกว่าติดตั้งใช้แอร์งบเท่าไหร่ ถ้าช่างติดแสนขึ้น
อืม
ชัวร์ๆมีคนมาปรึกษาผมหลายครั้งแล้วบอกอุ้ยทำไม พี่ติดตั้งมันราคาถูกจังอ่ะก็ไม่ถูกได้ก็ติดตั้งเองไง
ไม่ใช่ลักที่ที่ผมปรึกษาช่างนนท์เพราะว่าช่างนนท์ลองจากเล็กไง
ครับผม
ลองผิดลองถูกมา
ครับ
นึกออกไหม
ครับ
มันในพวกนี้มันจะเข้าใจดี
ครับ <laughs> ใช่ครับ
<laughs> ใช่ไหมหรือเราเราไปจ้างเขาติดไม่รู้เรื่องเลยนะ
ไม่รู้ครับเราใช้ไม่เป็นอ่ะ
ใช้ไม่เป็นไม่รู้เรื่องแต่อันเนี้ยเห็นว่าเออทำจากไอ้ตัวเล็กมาเออเฮ้ย
ครับ
ไอ้ไม่พอเว้ยใช่ไหมเอาว่าต้องมาเสียเงินซื้อนู่นซื้อนี่อะไร
ครับ ครับ
มันเหมือนว่าลองผิดลองถูกมามาตลอดเนี่ย
พูดง่ายๆมีคนนำร่องไปแล้ว
อืมใช่ <laughs> อ่ะทำงานอะไรนี่ขอโทษ
<laughs> แต่ ผมวิ่ง เดลิเวอรี่ ครับขับไอ้รถส่งอาหารน่ะ
อ๋อของอะไรของ
อันนี้ของพี่ยักษ์สายแว้น เป็นของผมเองแหละพี่ยักษ์สายแว้นอยู่ในพิโลกเนี่ยผมเปิดเอง
อะไร เหรอ
ครับเปิดเองวิ่งเองจ้างลูกน้องวิ่ง
<laughs> แล้วแฟนอ่ะ
เอาแฟนผมเป็นพยาบาลครับ
อ๋อ
ครับผม
ลูกก็ยังเรียนอยู่เนาะ
ครับผม
อ๋อเราเราเปิดเองเลยใช่ไหม
ยังเล็กอยู่เอาเปิดเองครับแต่ว่ามันสู้สู้ไอ้พวกใหญ่ๆไม่ได้ครับแต่มันก็พอได้กินได้ใช้นั่นแหละ
อ๋อ ก็ก็ได้ขา
ครับผม
ได้ขากันอะไรกัน
ครับ อันนี้ผมทำโซลาร์เซลล์มาประมาณ น่าจะได้ปีนึงละ
อืม
เริ่มจากแรงบันดาลใจคือไฟบ้านดับบ่อยมาก
อืม
ไฟตกเล่นแอร์ผมพังไปสองเครื่องอะ สองเครื่องก็สองสองเครื่องก็สี่หมื่นกว่าแล้วอะ
<laughs> ใช่ใช่
เพราะว่าติดตั้งโซลาร์เซลล์ตอนนี้คุ้มเลยและต่อไปเดี๋ยวได้เรียนออนไลน์เพราะว่าโควิดมันยังระบาดอยู่
เออใช่ใช่
พอเรียนออนไลน์ปุ๊บลูกอยู่บ้านเปิดแอร์แต่เช้ายันมืด
อืม
สบายละ
แต่แอร์ที่บ้านนี่ยังยังทำเป็นไอ้โยกสองเต่าอยู่วัด
ใช่ใช่ครับผม
อ่ะแล้วทำไมไม่เอาถ้าทีถ้าจุดเดียวแล้วว่าเอาไปจากไอ้อินเวอร์เตอร์
อ่าก็คืออย่างนี้ของผมระบบยี่สิบสี่มันเป็น
อ่ะ
หนึ่งพันหกร้อย วัตต์วัตต์มันน้อย
อะไรตัวไหน
ไอตัวสีดำครับที่ผมลงในรีวิวนะอันนี้มัน
อ่า
หนึ่งพันหกร้อย วัตต์เอง มันน้อย
อ๋อ
มาน้อยคราวนี้ มันทำงานมาทั้งวันแล้วมันเหนื่อยแล้วไงเพราะว่ามันน้อย
อ๋อ
ผมก็เลยให้มันพักได้ใช้ไฟ จากอ่า พักมาใช้การไฟฟ้า
เอาก็เห็นมีตัวห้าพันวัตต์นี่นะ
ห้าพัน วัตต์นี้ผมไว้ห้องพัก
อ๋อเอาทำไม
แล้วก็ไมโครเวฟอะไรพวกนี้ครับใช้พวก้นี้ใช้อย่างอื่น
โอ
แอร์ห้องพักหนึ่งตัว
แผงแยกไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
แผงแยกคนละชุดครับของผมมี หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นี่ผมใช้สี่แผงเหมือนกันแต่
อ้าว
ห้าพัน วัตต์ผมก็ใช้สี่แผงเหมือนกัน ก็อย่างที่ผมบอกไงผมเล่นสิบสองมาก่อน
อ๋อ
สิบสองแล้วมายี่สิบสี่แล้วก็มา
ไอตัวพันหกร้อยวัตต์มีแบตกี่ตัวกี่ลูกอ่ะ
สี่สิบแปด ของผมเป็นแบตลิเธียมสองร้อยแปดสิบแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์ ชุดเดียว
เอาไอตัวชุดเล็กอะนะ
ใช่ครับผม
อันนั้นกลางวันอย่างเดียวนี่กลางวัน
กลางวันอย่างเดียวครับเน้นกลางวัน
ห้องเดียว
ห้องเดียวครับ
เออ งานเนี่ยช่างนนท์เนี่ยถือว่า
ก็
ลองผิดลองถูก
ก็คิดว่าจะปล่อยอยู่เหมือนกันครับแต่ตอนนี้ มีคนมาถามถามอยู่ผมก็อยากก็คือตอนนี้พลังงานจาก ห้าพัน วัตต์ของผมมันเหลือ
เออก็ใช่ที่ก็มองอยู่เหมือนกันนะเดียวว่า
<laughs> มันเหลือ
เอ๊ะทำไมไม่ตรงนี้ทำไม
แต่มันมีไปแล้วไงครับ
อืม
คือถ้าผมจะโยกมาใช้ ห้าพัน วัตต์เนี่ยผมจะโยกแผงก็คือ ต้องซื้อ เอ็ม พี ที หนึ่งตัว
อืม
โยกจากสี่แผงที่ใช้ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์เนี่ย มาใช้กับ สี่สิบแปด โวลต์ คือโยกแผงมา ก็เท่ากับ ห้าพัน วัตต์เนี่ยของผมจะได้แผงอยู่แปดแผง
อืม
ก็คือสองชุดนั่นเอง
เออ
ครับก็เพิ่มแบตอีกสักสองถาด
อ๋อ
อีกคราวนี้เรา
ก็คือแผงเรามีอยู่แล้ว
บันเทิง ใช่ครับผม
ตอนนี้ตารางหกแผง
มันมีสองชุดชุดละสี่แผงก็เท่ากับแปดแผงครับผม
แปดแผงแหละ ถ้าเราเอาแปดแผงมารวมอีตรงห้าพันวัตต์ได้
ใช่ก็ต้องผมก็เพิ่มเพิ่ม เอ็ม พี ที หนึ่งตัว
อ๋อ
อ่าแล้วก็โยกมาช้าสี่สิบแปดอีตอนนี้เราใช้งานบันเทิงเลย แต่ว่าเสียดายถ้าโยกนี่มาปุ๊บแบตผมจะเหงาไง
ทำไม
ก็ทำมาโยกมาแล้วมันไม่ได้ใช้งานเลยเพราะว่า
มันได้ยี่สิบสี่
ใช่ครับผมยี่สิบสี่ก็จะเหงาไปเลย
แต่เราเราเราต้องมาทำยี่สิบ
ใช่ครับผม
เอาไม่ใช่เราก็มาเติมอีกชุดไม่ได้เหรอยี่สิบสี่ก็ยี่สิบสี่
ไม่ มันเป็นแบตลิเธียมลิเธียมเนี่ยค่อนข้างสูงราคา
เหรอ
ราคาอยู่สามหมื่นกว่า
โอ้
แล้วถ้าผมเพิ่มอีกผมต้องเพิ่มเงินอีกสามหมื่นกว่าไง แล้วถ้า อ่าผมใช้งานเนี่ยคือ มาเปรียบเทียบลิเธียมกับ เอ็นเอ็มซี
เออครับ
เอ็น เอ็ม ซี มันเจ๋งกว่า
เออ
และเราจะยอมไปซื้อลิเธียมมาทำไม ก็เล่น เอ็น เอ็ม ซี ดีกว่า
ไปกินนะ
มันเจ๋งกว่าเยอะครับผม
เดี๋ยวพาไปกินข้าว
ครับผม
แหม มาได้แนวทางเลยช่างนนท์เอ้ยผมเนี่ยมึนเลยที่ว่ายังไม่ได้สั่งของสั่งเลยเอ๊ะกูจะเอายังไงวะ
จริงๆครับผมผมบอกตรงนะผมไม่ได้รับติดตั้งผมก็เลยไม่กล้าบอกเฮ้ยอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมอะ
อืมอืม
เป็นทำเองบ้านๆนะผมไม่ใช่ช่างแต่ว่าปรึกษาอะไรรับปรึกษาอะไรได้ครับผม
นี่อย่างนี้มันเข้าใจกว่าหรือเปล่า
ครับผม
ไอ้วิชาไอ้วิชาการโอ้โหที่เรามึนเลยสิเราไปดูแล้วมึนเลยตามคลิปที่ว่าตัวนู้นบางตัวนี้บางนะไอ้อย่างนี้ง่ายเลยเนี่ยมองมองแบบง่ายๆเลย
ผม ครับ ครับ ผมก็จะบอกใน YouTube ว่าเออถ้าใครจะติดตั้งอาซื้ออุปกรณ์มา
อืม
แล้วก็เดี๋ยวค่าแรงเดี๋ยวเรามาคุยกันครับผมก็จะคิดแค่ค่าแรงมาติดตั้ง จะได้แฟร์ๆไง
นี่ตอนแรกนี่ตอนแรกจะเอาแผงมาตั้งนี่ทั้งหมดเลย
ครับ
ตอนแรกอะนะ
ครับ
แผงแล้วก็เอาไฟฟ้านะ
ครับ
มาจำเข้าอินเวอร์เตอร์
ครับ
แล้วก็ไปเดินสายออกออกจากอินเวอร์เตอร์นะเป็นไฟ
ครับผม
ดี ซี ไปเข้าเข้าไอ้ consumer ไง
อ๋อ แสดงว่า
ก็คือเข้าระบบเลย
แสดงว่าคิดมาหลายวันแล้ว
คิดมาหลายวันแล้วไม่ใช่แล้วก็ไปเห็นไอ้
<laughs>
YouTube ไอ้ไอ้ที่เขาระบบนี้เขาก็มีใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับผม
แต่นี่มันดูแล้วมันยุ่งยากอะไรเพราะเอ้าไอ้ไอ้ที่เกี่ยวกับสายดินอีกไงสายดินแล้วไหนจะไอ้พวกไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นมันกินกระแสเยอะใช่ไหมล่ะ
ครับผม ใช่ใช่ครับผม
อ่าติดมันติดตรงนั้นไง
ผมแนะนำถ้าเครื่องน้ำอุ่นใช้ไฟฟ้าไปเถอะ
อืม
ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ตอนนี้เออมาอยู่อ่าทางนนท์มาคุยวันนี้เออเอาเฮ้ยอ่าแล้วต่อต่อปลั๊กแยกก็ไม่กี่บาทนี่หว่า
ใช่ครับผม
พูดถึงนะ
ใช่ครับผม
อ่าปลั๊กอย่างเงี้ยเคยมีตัวก็มีอีกตัว
อ่าใช่ครับผม
อาจจะทำคนละแบบว่าอีกแบบนี้เป็นของ
การไฟฟ้าไป
เออ
อ่า อันนี้เป็นไฟดีซีไปอ่าครับผม
ใช่ใช่เออ แต่อย่างนี้อันดับแรกคือผมจะต้องต่อปลั๊กรอไว้ก่อน
ใช่ครับผม
แล้วก็ค่อยสะสมไอ้อุปกรณ์อย่างที่ว่า
ครับครับผม
เนี่ยอีเนี่ยแนวทางน่าจะบอกให้ให้แฟนคลับใน YouTube รู้เนี่ยว่าเออ
ครับ
ถ้าผมถ้าเราทำเองนะไม่จ้างเขาว่าเออต่อปลั๊กให้เรียบร้อยคือค่อยๆสะสมตรงนี้ตรงนี้ไปมันมันจะได้ไม่ยุ่งกันละ
ครับผม ครับ ครับผม
เพราะอย่างนี้บ้านมันมันไอ้มันกว้างนะ
ใช่ใช่พื้นที่เยอะ